จะเจ็บจะไข้เด้ออายุมั่นขวัญยืนอยู่อยู่ข้างพลางข้างนอกข้างเงินนั่นนะเป็นห่วงตัวไก่แล้วจะเป็นห่วงจัง
โอ้ย
สาธุ
อย่า อย่าห่วงเฮ้ออย่าห่วงเฮ้อกับข้าวกับปลาก็ทำเป็นอยู่หั่นนะโอ้ย
ก็ทำเป็นนะพี่ <laughs> ทำเป็นอยู่ฮะนี่
ขอยินดีต้อนรับพี่น้องสู่ RAI NANG LOENG สวัสดีครับนะครับก็ยังมาพบมาเจอกับผมทิดนนท์คนไทยในต่างแดนค่ายแรงในต่างชาตินะครับก็ยินดีต้อนรับพี่ต้อนรับน้องสู่ RAI NANG LOENG นะครับก็ ยังพาพี่พาน้องมาอยู่ในประเทศเกาหลีใต้คือเก่านะครับพี่น้องครับนะครับ วันนี้ มีคนทางบ้านถามว่าทิดนนท์ มาอยู่คนเดียวในต่างบ้านต่างเมืองกินอยู่ยังไง พักอยู่แบบไหน วันนี้ ผมอีพาพี่น้องมาดูว่าผมพักยังไงกินยังไงเวลาใช้ชีวิตอยู่คนเดียว ตามลำพัง ในเกาหลีใต้พี่น้องเอ้ยก่อนไปดูคลิปฝากพี่ฝากน้องกด ไลค์กดแชร์กดติดตามและที่สำคัญ กดกระดิ่งดำเพื่อไม่พลาดคลิปต่อไปเด้อครับเด้อเป็นกำลังใจให้ที่นนท์ได้ทำคลิปมาฝากพี่ฝากน้องให้ได้ดูกันอย่างต่อเนื่องไปพี่น้องบ่เสียเวลา ไปดูกัน มาจ้าพี่น้องจ้าวันนี้ ที่นนท์นี่พาพี่พาน้องมาอยู่ในห้องพักของที่นนท์ในเกาหลีนะครับ เข้ามาก็เป็นห้องน้ำ ห้องใส่ส่วนตัวนะครับ เขาก็มีให้พวกตู้เสื้อผ้านะครับ แล้วก็เครื่องครัวเครื่องซักผ้าตู้เย็นนะครับเขาอีมีให้เรานอกนั้นเราซื้อเองนะครับ เป็นที่นอนนะครับเป็นแอร์แอร์นี้เขาก็อีมีให้เรานะครับนี่เป็นที่นอนเป็น นี่ละพี่น้องห้อง ที่นนท์ใช้ชีวิตคนเดียวในต่างแดนพี่น้องเอ้ยนี่ นะครับก็สั่งน้ำมามี เตาองเตาอบหม้อหุงข้าว ตู้เย็นก็เป็นเพราะกับข้าวนะครับอยู่คนเดียวในต่างแดน บ่มีอะไรมากมายพี่น้องเอ้ยเพราะความห่วงใยจาก พ่อจากแม่ละนะครับนี่ เนี่ยดูพี่น้อง นะครับก็อยู่แบบนี้แหละนะครับ คนเดียวนะครับ นี่ ถ้ามาอยู่ได้บ่กันเนี่ยอยากให้ อยู่ยังไงกินยังไง นะครับวันนี้มีเมนู เสียบเข้าไปแล้ว เสียบเข้าไปแล้วพี่น้อง เมนู นี่อบกำลังอบปลาดุกพี่น้อง พอดีน้องน้องๆไปเด็ด แหน่งข้าวโพด เก็บข้าวโพดอ่อนมาฝากกำลังอีนึงพี่น้องกำลังอีนึง เห็ด ตำพริกปลาร้าเจียวปลาดุกพี่น้องเอ้ยอาหาร อาหาร ของคนชนบทนะฮะเคยกินยังไงก็ แซ่บยังไงก็ทำกินอย่างนั้นนะพี่น้องเอ้ย <laughs> เนี่ยพริกปลาร้าเจียวปลาดุกผักลวกโอ้ยกินคนเดียว มองเข้าน้อยๆกัน กล่าวว่าอีสัตว์เข้าจนหมดหม้อพูดแล้วว่าดูทรงอะ เซฟไล่ <laughs> พี่น้องเอ้ยนี่แหละ เนี่ยบรรยากาศ เราตากผงตากผ้าก็ซื้อมาเอง ที่นอนก็ นอนคนเดียวเนี่ย นี่ละมีแค่นี้ละพี่น้องเอ้ย ใช้ชีวิตอยู่ต่างบ้านต่างเมือง นะครับ ได้เวลาโซโล่แล้วจ้ะพี่น้องจ้ะ คั่วมะพริกเข้าสุกแล้วเข้าสุกแล้วเตรียมคั่วมะพริก เตรียมนึ่งผักแล้วบัดเนี่ย ปลาดุกไก่สุกแล้วเข้าดีดแล้วบัดนี้ ได้เวลาแล้ว หิวบัดเนี่ย เฮ้ยเปิดปลาดุกกันไหม นี่แหละพี่น้องเอ้ยใช้ชีวิตอยู่ ต่างบ้านต่างเมืองนะ หิวอะไร ก็ต้องทำกินทำกินเองแล้ว ลูกผู้ใส่อะ ฮะ ฮะพี่น้องว่าพริกกันตัว นี่แหละอยู่ต่างบ้านต่างเมืองพี่น้องเอ้ยใช้ชีวิตคนเดียวอะ หิวอะไรก็ ต้องทำกินอย่าไปอดไปยากมันพี่น้องครับ นะครับ หิวอะไรก็ซื้อมากินแต่ว่าอาหาร อาหาร เมืองไทยบ้านเรามันแพง นะครับ อย่าง วันนี้ผมมา ซื้อแตงมา น้องดูแตงอะ สองลูกแค่เนี้ยสองลูกร้อยเนี่ยแตงเนี่ย ดูโบเหอะ แตงเป็นอะไร ดูมะพริกพี่น้องดูมะพริก มะพริกเผ็ดแค่เนี้ย ห้าสิบบาท เอ้ย ขักขนาด นะครับอย่าไปอดไปยากมันหิวก็ต้องกิน นะครับ พี่เด้ยอยู่ต่างบ้านต่างเมืองกินยังไงอยู่ยังไงนี่ก็ ถ่ายให้เห็นแล้วนะนะครับว่าผมมาใช้ชีวิตอยู่คนเดียวผมกินแบบไรอยู่แบบไร ก็ให้พี่น้องได้เห็นไปพร้อมๆกันนะครับผม แล้วใครมีลูกมีหลาน มาอยู่ต่างบ้านต่างเมืองคือผมก็ยังได้เห็นไว้นะครับ นี่แหละพี่น้องครับ หก จัด มาจ้าพี่น้องจ้า ความพริกเสร็จแล้วตามพริกแล้วบัดเนี่ย นี่ละ สภาพพี่น้องเลย ลั่งเลิกงานมาท่านได้อาบน้ำอาบท่าหรอก นะครับ กินง่ายๆอยู่ง่ายๆนี่ละพี่น้องอยู่ต่างบ้านต่างเมืองเนาะ กินแค่อิ่ม นะครับ กินดีปลาไหลก็กินได้แค่อิ่ม นะครับ เนี่ย ตำมาพริกแล้วบัดเนี่ย อืม ผมก่อน บัดทีนี้ก็ต้มน้ำปลาร้าจังหน่อยใส่บัดเนี่ย โอ้เหมาะ ปลาดุกก็ยัง ทันได้สุกหรอก นะครับแต่ก็เก็บสุกละ ผักลวกข้าวสวยฮ้อนโอ้ทีเด็ดเลย อ้วนนะปลาดุกอะ โอ้มันสุกแล้วตัวนี่ เหมาะขนาดว่ะ เฮ้ย กินยังไงโอ้ยพ่อกับแม่นี่ห่วง ห่วงแล้วห่วงอีก เห็นว่าลูกชายมาอยู่คนเดียวพี่น้องเลย นะครับ กินยังไงอยู่ยังไง นี่แหละไทยแกเห็นไปผมเลย นะครับ เดี๋ยวเจียวปลาดุก แต่ว่าผมก็ ยังว่าแล้วพี่น้องทำกับข้าวบอคอยเก่งหรอกแกก็เลยเป็นห่วงนะแต่พอมาอยู่คนเดียวแล้ว โอ้ หิวอะไรทำกินเองเป็นเบิด อาศัยพี่อยู่คือกันละพี่น้องเลย <laughs> พี่อยู่ทำได้ทุกอย่าง นะครับ ทำไม่ละเอียดถึงไหม นี่ก็ต้มน้ำปลาร้าใส่ จบ เมื่อไหร่ปลาดุกสุกแล้วปะเนี่ย มาจ้าพี่น้องจ้า อย่าหลอสะอย่าลีลา <laughs> ได้เวลากินแล้วพี่น้องนี่หิวข้าวไล่วันนี้อีบอกพี่น้องลืมบอกพี่น้องว่าวันนี้ไปทำงาน ลืมเอาเข้าไปพี่น้องเอ้ยเอาไปแต่กลับ พอดีไปสั่งร้านค้าเนาะแล้วก็ซื้อกับข้าวเรียบร้อยแล้วเอาข้าวนะใส่ไมโครเวฟไว้ถึงไง จ่ายตังค์เรียบร้อยลืมเข้าไว้ในไมโครเวฟอยู่ร้านค้าบ่ได้เอาไป โทษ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 หิวข้าวซะโทษพี่น้องเลย ฟ้าวมาทำกับข้าวกิน <laughs> นี่ละพี่น้องสูตรเด็ด อบปลาดุกพริกปลาร้า ผักลวก โอ้โหเหมาะนี่ละ ผมเคยกินยังไงผมก็กินแบบนั้นแล้วพี่น้องเอ้ยขออนุญาตพี่น้องกินมือนะครับเด้อมือนี้เด้อ อืม นี่แหละอาหารชนบทพี่น้องเอ้ย กินลูกปลาอะไร ก็กินได้แค่อิ่ม กินอาหารที่เจ้าของกินมาแต่น้อยนี่แหละ พ่อแม่ทำให้กินแบบนี้ก็กินแบบนี้แล้วพี่น้องเอ้ยผมอ่ะ นี่ครับโอ้พี่น้อง ปลา ตัวมันก็คักเลย อืม อืม ฟังเสียงออก อืม เหมาะ ฮะ การทำอาหาร ผมเองก็ไม่รู้หรอกว่า อาหาร อะไรมันแซ่บถึงขนาดไหนแต่ว่าผมก็ทำสูตรที่ผม มักรสที่ผมมักนั่นแหละเพราะว่าการทำอาหาร มันบ่มีสูตรตายตัวอยู่แล้วเนาะใครมักเนี่ยอะไรก็ กินแบบนั้นล่ะพี่น้องเอ้ยเพี่ย อืม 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 ปลาดุก ไอ้ขึ้นสูงๆคือเขาพี่น้อง กินร้อนๆแซ่บ อืม ปลาดุก แป้งใส่ตู้เย็นเย็นๆ ไว้พริกปลาร้าคักๆ อืม ใส่กับปลาดุกคักๆพี่น้องหมดเนี่ย คักพี่น้องเลย โอ้ย เหมาะ อ้าย โอ้ย สมใจยากพี่น้องเอ้ยเพียเห็ด เห็ดก็ให้ขึ้นสูงๆเลย โอ้ ใส่คักๆรส อืม อืม คิดถึงอยู่ไฮ่อยู่นาพี่น้องเอ้ยกินแบบนี้ คักจัง นี่ข้าวโพดก็กินได้หมดเพราะมันอ่อนเนาะมันอ่อนแล้วมันหวาน ผมกินของผมแบบนี้แล้วคนเดียวเนาะ คลิปนี้อาจอีถูกใจ หรือบ่ถูกใจใครก็ขอโทษขออภัยด้วยเด้อครับเด้อ นะ อืม มาเด้อพี่น้องเด้อกินข้าวจับกันนี่แหละ ใช้ชีวิตอยู่ในต่างแดน กินแบบไรอยู่แบบไรก็ให้พี่น้องได้เห็นกัน นะครับ เอาไว้เจอกันในคลิปหน้าเนาะครับเนาะคลิปนี้ที่นนท์ขออนุญาตกินข้าวก่อนพี่น้องเลย นายซัดข้าวแบบจุกๆไปเลยดู โอ้ยคักขนาดพี่น้องเลย งวดหน้าที่นนท์จะเอาอะไรมาฝากพี่น้อง กดไลค์กด แชร์กดติดตามเข้าไว้ และที่สำคัญกดกระดิ่งดังเพื่อไว้พลาดคลิปต่อไปไว้ด้วยครับเด้อ สำหรับวันนี้ ก่อนจากกันไปก็ต้องกล่าวคำว่า สวัสดีครับเจอกันในคลิปหน้าครับผมบ๊ายบาย ขออนุญาตแซบก่อนพี่น้องขออนุญาตแซบก่อน <laughs>